โอ้บอสซันบอสซันอยากฟังเปลี่ยนความตั้งใจนะฮะไม่ขออะไรมากนะขอมะพร้าวลูกหนึ่งนะฮะ
ขอบคุณค่ะน้องไม้น้องละไมน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ
อ่ะ สกิโอขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องไม้น้องละไมน่ารักจังเลยอาจารย์โอ้มีแต่คนชมนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ มันยังไม่เห็นหน้าหนูเลยค่ะ
จ๋า นี่ จัดไปค่ะแม่จัดไปเดี๋ยวจัดให้แม่ฟังเลยนะคะ
เสื้อจะแห้งแล้ว
เป็นความตั้งใจน้องไดบอนะคะจากแม่สิริพรด้วยนะคะเป็นไดเป็นได
อกหัก
แหมเมื่อไหร่คุณจะขึ้นมาจากน้ำหลังสองคนแหม
หนาวยัง
เขากระทายขึ้นแหงอยู่
ไปเปลี่ยนก่อนหนาวยัง
อ๋อ เดี๋ยวรอคอสตูมมาใช่ไหม เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวได้ฟังน้องไม้แล้วก็พี่ละไมแน่นอนนะคะ
เสื้อผ้าอยู่บนมินิบัสมินิบัสกำลังมา
ขอบคุณ มีมาติโอมีมากำลังเดินทางมาทุกคนค่ะ
ใช่
อยู่ไม่ห่างกันมากนะคะรอสักครู่เดียวเดี๋ยวได้ฟังน้องไม้แล้วก็
ชอบลูกไม้ร้องเพลง ทำไมร้องเพลงไหมคะ
พี่ละไมด้วยนะคะ
น่าจะได้ร้องอยู่นะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้ฟังน้องพลอยแล้วก็
ว้าวดอกไม้กับแจกัน
ศิลปินผู้หญิงนิ่งๆไปก่อนแล้วกันเด้อ
ดอกไม้กับแจกัน ค่ะแม่
น้องพลอยลองบอกมาโอ้อ่านดูคอมเมนต์แล้วชื่นใจเลยค่ะ
แม่ในยูทูบฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นความตั้งใจจากแม่สิริพรด้วยนะคะ
เปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่ โทรมาง้อมาอ้อยจังให้ดูอาย บอกว่าน้องยังสำคัญเขาก็มีกันทุกอย่างหมดความหมายตอนนี้ยังบ่สายหากเหลือใยเปลี่ยนใจน้อง แน่เป็นยัง
สวัสดีค่ะคนสวยค่ะ
ชิวๆนะคะวันนี้
หลังจากที่อายอ่านข้อความนี้อาจพูดว่าจบกันที หรืออยากตามง้อ ก็ช่าง ตัดสินใจแล้วถึงน้ำตาแล้วสิบอกลับหลัง เมื่อมองดูสอง
กลับมุมเดิมแป๊บ
ทาง ใจ
ดอกไม้กับแจกันนะคะเดี๋ยวหนูบอกน้องให้นะ
น้องอายสิโทรตาม
ทำไมแบบว่าบริการมากนะคะ
นี่
โอ้มุมกล้องใหม่มุมกล้องใหม่ ใช้ได้กว่าเดิม
มุมใหม่ใกล้ฉัน
หลังจากที่อ้ายอ่านข้อความนี้อาจพูดว่าจบทันทีหรืออยากตามง้อก็ช่าง ตัดสินใจแล้วถึงน้ำตาเอวสิบอกกลับหลัง เมื่อมองดูสองข้างทางแต่ใจยังหวังอายสิโทร ตาม
ดอกไม้แจกัน
ดอกไม้
อาจารย์ดนตรีเหนื่อยไหมคะ แม่
แม่ให้กำลังใจได้นะฮะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยค่ะโอ๊ยอาลาน้องมาแล้ว แหมสวัสดีแม่ๆด้วยนะคะ อ่านเม้นต์ก่อนอ่านเม้นต์กันนะ ระวังไฟฟ้าด้วยนะคะ ได้เลยค่ะ ต้องระวังไฟกันด้วยขอบคุณแม่ๆนะคะ ระวังไฟฟ้าด้วยนะคะ บอกว่าโอ๊ยชอบแม่แพรเอาชุดนี้มากว่ะจาน
สาวสักเพลงเนี่ย
สาวสักเพลงโอ๊ยดอกไม้ใจกันไหมพี่แพรว
ไม่เอาเราก่อนเลยเราหาก่อน
ดอกไม้กับใจกันแล้วกันนะคะอีกหนึ่งเพลง
2 ทุ่มไลฟ์ในกลุ่มนะบอกอีกที2 ทุ่มไลฟ์ใน
2 ทุ่มนะคะเราจะเริ่มไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะทุกคนค่ะรีบๆเข้ากลุ่มกันนะคะ คู่กันไม่ใช่แจกันหาอะไรพูดนะคะตอนนี้ขอบคุณที่ขอเข้ามาด้วยแล้วกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้ส่งต่อให้ คนสวยเข้ามาซอเช็คก่อนเด้อจ้าเด้อ
จากใจแฟนคลับ อุ้ย รอคอยมานานแสนนานที่นี่
ไม่ได้ร้องนานแล้วนะเพลงนี้ โดนแห้ง สวัสดีทุกท่านนะคะ จากใจแฟนเก่าของน้อง คะแนนนะคะ ขึ้นแล้วบอกค่ะ เดี๋ยวหาเนื้อก่อนนะ หาเนื้อหาเสียง ออกหาเสียงก่อน ลบคำว่าเลิกออกจากลายก็ยากปานใด ลบคำว่า ออกจากใจต้องใช้เวลา เสียงน้ำตาย้อยหล่นลงดินเสียงดังก้องฟ้า อายมาสั่งบอกลาทั้งที่ยังหักกัน เมื่อใจ กลายเป็นคนเจ็บเก็บความช้ำซ้ำเติมบาดแผล กลายเป็นคนแพ้ อายบอกแค่ บ่เหลือเยื่อใย หลายปีสิผ่าน น้องก็ยังหายังเสื่อมคลายบ่มีวันลืมอายง่ายๆคันบ่ตายจากกัน จากใจ แฟน เก่า ไม่ให้ร้องนานมากนะคะผลงานเพลงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักให้อาจารย์รีแลกซ์สักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวสัก2 ทุ่มเราก็ค่อยมาช่วยกันต่อนะคะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้
พลังมากแล้ว
หลบเสียงไม่เป็นค่ะเป็นคนที่หลบไม่เป็นจริงๆถ้าหลบคือหายไปเลยค่ะใช่ มาหอดแล้ว
ใจมาก ถึงแล้วจ้า
ใส่บ้ายแม่
โอ้ยเดี๋ยวนี่ตี
คือปั๊บเด
เขาออกไปซื้อ
<laughs>
ตอนนี้กินเขากันมาว่ากินเขาไม่ได้เบิดมือ
เต็มตู้จ้าเพราะว่าอย่างแห้ง
แห้ง ของเขาก็กินได้นี่
มันโทรหาบอกไม่ได้จำบ่ได้ชื่อว่าได้อยู่
อนุหาเจ้าหน่อยยังให้ลืมฟื้นความจำเลย
กูหูจักเบิร์นแล้วว่าซุ่มเมาซุ่มปอบ
สวัสดีจ้า
สาวมาดามนี่ลุย สาวมาดาม
ฉันรักเธอนะเมียในอนาคต
แล้วจะว่าไง
ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของฉันให้ฉันมีแบบ มีความรู้สึกที่ดี
บอกแล้วแนวาน
ทั้งวัน
พี่บอกแล้วแนวาฉัน มาพูลวิลล่าเพื่อนสาวฉัน ที่พัทยา
ฉันปรุงมาเลยค่ะ
ตอนนี้ฉันกำลังทำอาหาร อุ้ยสวัสดีค่ะกล้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ก็คือแบบ ได้ยอดฟักแมวมาจากบนดอยนะคะเอามาผัดนะคะไปกินยวน เชียงใหม่เชียงรายคือเสียบแพ้กันเลยซื้อมานำ
แม่ป่าแล้วก็สวยได้เสมอ
แน่
นันทพัฒน์เรามีปีนี่แล้วสวยเด้
จะไปเฮ็ดนายอีกอยู่นี่
โอ้ยเจ้าเนี่ย
ขึ้นอยู่ว่าสิเฮ็ดอีหยัง
เอ็งมันเอามันปูดออกมา
โอ้ย
นี่จะสีหล่นออก
ไอ้บอกเขาเมียไปเรียกว่าอันขั้นบัวอยู่จะเศร้าไอ้
ระวังแตกใส่หนามด้วยอีฮอต จะพาไปเกาหลี
ลุงเครียดมือหนังนั่งย่องฉันอยู่ประมาณ4 เทีย
ใช่ปะ โน่นมาเพราะฝนตก ฝนตกทางเลย
ทั้งงานทั้งแอบเบิงทั้งทำงานทั้งแอบเบิงพะนะ ฝนตกมันบอก
แม่ค่ะบอลฝนตกไปหอดอีเมล
กรุงเทพ
สวัสดีนะคะ
มาเห็น
คือว่าสีเขาหนาหนาวแล้วคือตกฝนก็ได้
เอาห้องกับมาตกมือหมูสันไปเนี่ยตกเบิร์ด
พูดแต่เบิกก็ตกบอก
อยู่ทั้งเขาเนาะ
แม่นตกแบบ
เมื่อยเนาะเมื่อยบ่
บ่เห็นแดดเลย
ไปเห็นหมอกอีหลีเห็นตะ
คุณซัน
มันยังไงเล่า
หมอก
คุณซันแทงผู้อยู่ค่ะ เหมาโต๊ะผู้
ไปดังไฟ หาคนดังไฟ
ทุ่มดังกำลังมา คนดังกำลังขี่รถอันบาดมา
คนดัง
พระพ่อคือตาหักแท้พระเจ้าว่า
ทราบ ตู้ทหารแททราบ
ตอบแล้วหรอบอก
ตอบแล้ว
ตอบเลย
ระวังไหน
นี่ยังมาท่านนานอ่านยัง
เออโอเค
ยังพอนาน
ไม่อ่านหรอก
เพื่อ
กูบาว
ขอป่า
บ่าวเพิ่น
อ๋อ
อยู่อเมริกาเหรอ
ใช่ค่ะอยู่อเมริกา
บวกหนึ่งเป็นบวกหนึ่ง
ใช่อยู่
คือมีล่างพระแท้
ผัดน้ำมันหอยอร่อยใช่ค่ะชอบกินมาก มันกรอบแหมพี่น้องกันเลยซื้อมาผัดซูโมกินสันเด
เอาไปบ้านหูมาสิ พวกกับไปแวะกินมากแล้วล่ะพักกันอิ่ม อิ่มละกันพักกันแยกย้ายกันไปพักผ่อน กับห้องกระเต่ากันบัดนี้เต่ากันไหมบัดนี้ เต่ากันกินไหม
อยู่แบบครอบครัวน่ารักอบอุ่นใช่ค่ะ เรารักกันแบบครอบครัวทุกคนเลย
เอาเนี่ยเปิดเพิ่มเอา เพราะว่า ฉันก็ลืมนับกับเธอ
อยู่นี่ก็สิเต็มเบิดแล้วล่ะ
บ่เต็มโซฟาบ่เต็ม
โอ้ย ก็ได้อยู่เด้อฉันบ่ได้มีปัญหา
ไม่แต่พรุ่งนี้อ่ะพวกเธอไปนอนบ้านจอมเทียนกับฉัน
โอเค
ต่อมาให้แกล้งนั่นน่ะมันอยู่นี่
แกงรถบัสบอก
แม่แกงรถบ้านมันอยู่นี่
น้องยุ้ยสวยมากขอบคุณค่ะ ยังสวยไม่พอนะคะยังอยากสวยอีก
บอกว่าฝนมันตกเขาเราไป เห็นหมู่บ้านงามไม่ได้หยอดงาม
ความหลัง
เลยพัง
ก็พังทลาย อ๋อถ้ายังอีกแล้วนุชสี่มือนี่นวด
ไปร่วมงานกินดอง
น้ำพ่องบอกน้ำด่วนตำใจไปสันบอก อ่านนะบอกอิหยังก่อนล่ะ ฝากคำขอโทษเป็นสันบอก
อันนั้นไหมรักโบ๊ทเดียวเดียว
คุณซันอยู่นี่ค่ะ คุณซันอยู่กับพี่บอย
จบ
ใครแพ้ ของซันสีไหน
อ่อนให้แกชนะ
เย้ ลูกขาวลง โอ้ยเสร็จแล้วค่ะโอเค เปลี่ยนสีใหม่เหรอ เพราะเราใช้ชินจูครีม เกี๊ยวครับ เกี๊ยวครับกินไข่เจียวไหมครับ <laughs> กินไข่เจียวไหมครับผม ไหนโอ้ดูปากทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ อุ้ยไฟปากแดงยังเลยอ่ะ ใครหล่อ ใครสวยคนนี้สวยเหรอเนี่ยแต่มานี่มานี่มานี่ เหมือนแม่ไหมอ่ะเหมือนแม่ไหม
หนูไม่เหมือนแม่หรอกหนูไม่ได้ถ่าย
โอ้ หนูไม่เหมือนแม่หนูไม่ได้ถ่ายลิปสัน อ๋อเงือกทองอยากฟังซันร้องเงือกทองเป็นไหม เงือกทองใครร้องได้ อ๋อพลอยสวยร้องได้
เงือกทองร้องไม่ได้มีแต่เหงือกเหลือง
เอาอันนี้แก้วอาจารย์มีแก้วหรือยังคะ ยังไม่มีเนาะแก้วน้ำแข็ง น้ำแข็งเรามีหรือยังคะ
น้ำแข็งรอรถมาจ้ะ
อ๋อ ล่อน้ำแข็งล่อน้ำแข็ง
เอลมหนังกินดองสมน้ำหน้าเจ้าของให้มันสาแก่ใจ
เอากินคักๆ
มากินขนมกันเลยจ้า โอ้ยบอกเพื่อนคนกับบอกว่าหันกล้องมา โอ้ยเกือบได้นี่ ไข่เจียว ฟักแมว เอากับว่า
แม่ถามแพลวหน่อยเขาสั่งน้ำแข็งที่ไหนอะ
มี โอ้ยสูน้ำแข็งก็อยู่ใกล้ๆนี่เซเว่นนี่ก็ได้
โมเมนมันมีแบบมาส่งบอลอะนะ
น้ำแข็งเหรอ มันกับว่ามีแล้วมัน2 ทุ่มล่ะ เดี๋ยวโทรถามกัน
เซเว่นเซเว่นอยู่หน้าปากซอย แล้วอยู่หันมาบอกพี่ซีมา
บอกแล้วว่าอัน น้องแพรวมีร้านสั่งน้ำแข็งไหม ได้ ก็บ้ามาแต่นั้นโดดกับว่ามันพักกันได้น้ำแข็งแล้วความหมาย อาจารย์
เอาก้อยสั่งไม่ได้เหรอ ก้อยสั่งไม่ได้เหรอ
ก้อยสั่งใครซื้อแข็งลูก
นั่งใส่กับตอนก้อยนั่งใส่นั่งเลยนั่งใส่
เจ้าก็ได้มาบอก
กันเลยเอาไปมากกันเลยพอมีน้ำ
นะ วันตอนคือมาหนังรถติดมาแล้วมาไม่ได้หรอ
เอาไหมเอาไข่ไหมลูก กินไข่ไหมคะ
เอาไหมคะ
มาแย่งกันกินมา อันนี้อ่ะ
โตเกียวเล่นน้ำหรือยัง
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
หรอ ไม่รอแม่เลยอ่ะ
เกียวมาลูกมา
ไม่รอแม่เลยอ่ะ
หมดไงบ้านนอกรถขึ้นนี่เนาะ
ไอเฮียเลย
แห้งแห้งมูไหลนอนบะบุ้ง
ไข่แตกอ่ะ
หนูอยาก
โอ้
ป้อนหนูหน่อย แห้งยุ่ยป้อนหนูแน่ป้อนหนูแน่
ป้อนหนูเนี่ยจ้า
หนูนั่นวะ
หนูกูทำนี่หนูที่ทำไหน
อู้หนูจะแย่ซ้ำเลย
หนูข้างนอก
มาเด้อมากินข้าวน้ำกันไข่เจียวละ
เอาอนุญาตลงไลฟ์เดี๋ยวไลฟ์ในกลุ่มแล้วนะคะ ในกลุ่มเราก็จะเป็น feel relax นะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มค่ะ